โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับ Light Oak Na Channel นะครับ คุณผู้ชมครับ เห็นข้างหลังผมไหมครับ <laughs> เฮ้ยข้างหน้าดูว่าเป็นใคร คนนี้ก็คือเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ชื่อ xAomSakarin นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ stream อยู่ทางใน YouTube นะครับ โอเค แล้ววันนี้นะผมก็เจอตัวจริงด้วยนะ เฮ้ย อุ้ย เราสามารถขึ้นไปบนเวทีได้ทุกคน เอ้ย ตอนนี้ผมเจอพี่เขาบนเวทีแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการต่อคิวเพื่อ 1-1 กับพี่เขาเลยนะ โอเค คุณผู้ชม โอเค แต่คิวก็ ยาวพอสมควรเลยนะครับ กี่คนเนี่ย 1 2 3 4 5 10 กว่าคน 10 กว่าคนได้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปยืนดูหน้าเวทีให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ เอาจังหวะนี้เป็นไง จังหวะนี้ โอ้โห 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 ตอนนี้พี่ xAomSakarin ตอนนี้ เท่าไหร่ 180,000ส่วนคนนี้ 240,000โอ้เพลงจบไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรอตอนต่อคิวเสร็จกันเลยดีกว่าครับ จังหวะนี้ผมก็ต้องขอตัวไปต่อคิวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็รอคิวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะได้ถึงแล้วนะ อีกไม่กี่คิวเท่านั้นเองนะครับ โอเค อุ้ยตอนนี้ผมตื่นเต้นมาก โอเค เกม Funky Friday Night นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้รออีกแค่2คิวเท่านั้นผมก็จะได้เล่นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงครับ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้คนข้างหน้าผมก็เล่นเสร็จแล้ว ต่อไปตอนนี้เป็นผม เอ้ย เอา Bad Apple เอายากๆเลย โอเค ผมเลือกเป็น Bad Apple นะครับ โอเค มา ผมไม่ได้เล่นนานด้วย ตอนนี้ผมตื่นเต้นมาก กด1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครเริ่มก่อนไม่รู้ มามามา มาอุ้ย มามา มาสักที เพลงตั้ง2 นาที ไม่เป็นไร เฮ้ยผมอ๋อ โอเค เอาไป เอ้ย โอเค มาแล้ว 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 โอ้เขานำผมอะ โอเค มามามา เอ้ย เขาได้กดเยอะกว่าคุณผู้ชม ขอเปิดโหมดก๊อตก่อน โอเค เพลงนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ มา นี่ ต้องมือไวกว่านี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ แต่ผมคะแนนเขาได้กดเยอะกว่า ผมก็คือต้องห้ามพลาด เอ้ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ผมว่าน่าจะแพ้ตานี้ อึบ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  โห เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่30,000แล้วอีกนิดเดียว เอ้ยผมพลาด เอ้ย เอ้ยผมแพ้ โอ้ผมแพ้ เขาได้กดเยอะกว่าคน โอ้ โอ้ผมแพ้ทุกคนอ้าวอ้าว โอ้ไม่นะ โมไม่ผมแพ้ไป 9,000 กว่าคะแนน โอเคจังหวะนี้ผมก็แพ้ไปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ